สวัสดีค่ะ ค่ำแล้วมืดแล้ว ตลาดนัดกันเริ่ม ทยอยกลับกันแล้วค่ะ นี่บรรยากาศยามแมลงไทยให้เบิง กำลังสิเคลื่อนย้ายขึ้นกันค่ะทางนี้ก็ได้ หมดแล้วทางนี้ <laughs> เหลืออยู่คนเดียวหัวเดียวกระเทียมรีบตอนนี้ อาศัยว่าอยู่บ้านใกล้กโมเลย ปิดซากโมจักหน่อยค่ะ ประเพณีบุญสัจจาน้องๆก็เตรียมการ พูด สปอตไลท์หงสว่างไสว ซ้อมบอลเพื่อ งานประเพณีบุญสัจจา เงินรางวัลหมื่นห้า เงินรางวัลหมื่นห้าบุญสัจจาจ้ะเตะฟุตบอล นี่ก็ถ่าทีมงาน สิมาปิดท้ายกาแฟหรือไดเนาะนี่ <laughs> นั่น สรุปมีคนมาปิดท้ายกาแฟให้อยู่ <laughs> รับอะไรดีคะ
เอาชาเขียว
จ้า
นี่ไข่มุก
ไข่มุกเหมือนละจ้ะ กินนั่นนั่นเนาะกินนั่นนั่นเอาเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้เป็นบรรยากาศพี่น้องโอเคค่ะตามนี้ก่อน